สวัสดีครับผมวันนี้ก็ เดินทางจากปทุมนะครับมา ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม บ้านอบอุ่นนะครับผมพี่น้อง มาต้อนรับนะครับผมอสม.ก็มาวัดไข้นะครับก็ ด้วยความเป็นห่วงนะครับผม ก็ ทุกคนที่เดินทางกลับบ้านก็ขับรถอย่างระมัดระวังนะครับผม เป็นห่วงนะครับผม ลูกหลานก็ รอต้อนรับนะครับผม ตอนนี้ก็ จะสูบสระหน้าบ้านนะครับผม สูบสระหน้าบ้านนะครับผมเอารถมาแล้วนะครับผม เราจะสูบสระหน้าบ้านกันแล้ว ไม่รู้มีปลาหรือเปล่านะครับผม สระก็ไม่ใหญ่นะครับผมแต่ค่อนข้างรกนิดนึง หญ้าขึ้นเต็มหมดนะครับผม ไม่ได้กลับบ้าน2 ปีแล้วครับผม กลับมาวันนี้ก็เดี๋ยวสูบสระกัน โอเคครับผม แล้วครับผม นี่ลูก แพ็คคู่โอ้โห โดนแล้วครับผม โอ้โหแพ็คคู่นะครับผม <laughs> แพ็คคู่นะครับ <laughs> โดนสองเลยครับ ปลดปลากันครับ พอดีไม่ได้ถ่ายตอนจับปลาให้ดูนะครับผมพอดีติดธุระนะครับผม นี่นะครับปลาไหลนะครับผม ปลาไหลก็ตัวใหญ่นะครับผมเนี่ยตัวใหญ่ขังในถัง แล้วก็ปลาเล็กนะครับเนี่ยปลาเล็ก ปลาสลิดปลากระดี่นะครับผม พอดีผมไปทำธุระอยู่นะครับผมก็เลยไม่ว่างถ่ายนะครับผมเดี๋ยวมาดูปลาใหญ่กันนะครับ ปลาเราไม่ได้ปล่อยนะครับผมตามธรรมชาติเลยนะครับผม เนี่ยปลาช่อนนะครับผม ก็ ไซส์โลกว่านะครับผม ประมาณ 6-7 ตัวได้นะครับผมอยู่ในถังเนี่ยนะครับผม ตัวใหญ่นะครับผม เนี่ยเห็นไหมครับผม ใหญ่มากครับ
แม่ปืนจะไปขายไหมนะ